ปีที่แล้วมีออกเลยตอนนี้
ไม่ออกเลยเหรอต้นนี้
อ่า
แล้วทำไมตอนนี้
ก็เป็นเพราะไอ้แมกม่าลาวา
แล้วทำไมมันออกเยอะจัง
ผมไม่รู้มันกัน
โอ้ย ปีที่แล้วไม่ออก ปีกี่กี่ปีต้นนี้นี่
เท่ากันแน่เนาะ
โหเท่ากันแน่หกปี
หกปี
เออ
ฟ้า
เออ
แต่ปีที่แล้วไม่มีสักดอก
ไม่มี
ไม่มีอะ
ดอกดก
ดอกดกได้เหรอ
ครับ
มันดกยังไง
เต็
เต็มกิ่งมันเลย
บอกเขาว่าเต็มต้นเลย
เต็มต้น
ดูเอาเลยเนี่ย
เออ
<laughs> ดู
ดูเอาเลยเหรอ
<laughs>
ฉีดไปกี่ครั้งตอนทำดอกเนี่ย
ถ้าว่าตอนตอนทำดอกเอถ้าว่าทำใบก็สิบห้าวันเนาะ
ครับ
ทำดอกก็เจ็ดวันเจ็ดวันฉีดเจ็ดวันฉีด
จะ ฉีดไปกี่ครั้งมันถึงออกดอกตอนทำดอกเนี่ย
เราทำใบมาตลอดแล้ววันที่สิบสองตุลาทำสารพอวันที่สิบสองพฤศจิดอกออก
ฉีดไปครั้งหนึ่งแล้วก็เว้นระยะเดือนหนึ่ง
ใช่
แล้วดอกออก
ใช่
ออกครั้งแรกเป็นยังไงบ้างนึกว่ามันดีไหมนึกว่าคือยังตอนเห็นดอกตอนเล็กๆเริ่มออกอ่ะ
มันก็เริ่มเริ่มมาตลอดเนาะเริ่มมาจนเต็มเต็มกิ่งเต็มแขน
คิดว่ามันมันจะไอออกเยอะไหมตั้งเห็นตอนแรกที่มันเริ่มเป็นตาปลาเป็นอะไรออกมานี่
คิดว่า
ก็ไม่
คิดว่าออกเยอะ
เพราะอะไร
เพราะมันออกมาเยอะเลย
เหรอ
เออมันมันออกมาแบบว่าง่ายกว่าทุกปีอ่ะ
เหรอมันเป็นอย่างทุกปีมันต้องฉีดหลายรอบเหรอ
ทุกปีไม่เคยได้ขนาดนี้เลย
ประมาณไหนทุกปีที่ได้เนี่ย
มันได้ <laughs> ครึ่งเดียวเนี่ย
ครึ่งหนึ่งของนี่
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
ครึ่งสวนเลย
เห็นดอกเต็มต้นอย่างเงี้ย ทุกกิ่งทุกแขนงเลยเนี่ย ใช้อะไรฉีดบ้างครับ
ใช้อีแมกม่าลาวา แล้วก็ผสมยาเปิดตาอีกนิดหน่อย
อืม
ครับ
เออ
ผมอยากเปิดตาดอก
ใช่ผสมยาเปิดตาดอก
ฉีดครั้งเดียวเลยไหมเห็นเห็นเห็นดอกเนี่ย
ฉีดประมาณสองหนเนาะสองหนมาเต็ม
สองหนมาเต็มเหมือน
อืม
พอครบครบเดินก็เห็นตาปูตาปลาปีปีมาแล้ว
เหมือน เหรอ
อ่า
พอตาปูตาปาปีมาเราก็เริ่มเปิดตาโดยใช้แมกม่าลาวาผสมไปในยาเปิดตาด้วย
อืม
เออแล้วก็ ฉีดแบบเอ่อเจ็ดวันเจ็ดวันฉีดได้อีกเจ็ดวันฉีดพอได้ครึ่งเดือนเนาะอ่ะแล้วดอกก็เต็ม
แล้วใบมันไม่ไหลเหรอ
ไม่ไหล
ไม่ไหล
ไม่ไหลใช่ไหม
เออ
อ๋อยอดไม่เดินใช่ไหม
ไม่เดิน
ไม่เดิน
โอ้
พอพอ
มันเดินมานิดเดียวแล้วมันก็เบะเขียว
ครับ
อืม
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 ทีแรกคิดว่าถ้าใช่ลาวากลัวจะไหลเหมือนกันนะ
อืม
เออเพราะว่าฉีด
แต่แต่ใช้แล้ว
ไม่ไหล
อืม
ฉีดทั้งใบฉีดทั้งดอกเนี่ยไม่ไม่มีไรอ่ะ
ไม่มีไหลเลย
เออ
คือดอกคือใบก็จะหยุด
ใช่
พอใบหยุดปุ๊บดอกจะมาแทน
ใช่
ตาดอกอ่ะ
ส่วนมากอ่ะ
โอ้
อ่า
ถ้าว่ามันไม่ดอกไม่ออกอะมันจะมีแขนงเนี้ย
อ่า
อ๋อ
เออมีแขนงไม่มีเลยเนี่ย
อ่า
ตัวนี้มีแต่ดอกอ่ะ
ใช่
มันออกดอกแทนแขนงหรือเปล่านี่
อ่า
คือเวลาฉีดนี่ก็ฉีดผ่าดอกเลยใช่ไหมฮะ
ยัง ยังต้องเด็ดทิ้งอีกเนี่ย
ใช่
ฮะ
ยังต้องเด็ดทิ้งอีก
ยัง
ฉีดผ่าดอกเลย
มันเอาไว้หมดนี่ไม่ได้
ตัดมากี่รอบแล้วนี่ต้นนี้นี่
โอ้ยสองรอบ
สองรอบแล้ว
ที่เห็น
สองรอบสาม
ใต้โคนนี่คือนี่คือตัดทิ้ง
ใช่
ใช่
เด็ดทิ้ง
เออ
เด็ดทิ้ง
มันเยอะเกิน
มันเยอะเกิน
เอาไปฝากข้างบ้านหน่อยไม่ได้เหรอ
ได้
ขนาดเด็ดทิ้งแล้วยังดอกยังเต็มต้นอยู่นะ
อ่ะ
ใช่
ตั้งแต่ทำมานี่เคยเห็นดอกเยอะแบบนี้หรือยังเนี่ย
ยังไม่เคยเลย
ทำมากี่ปีแล้ว
ทำมาสามปีปีนี้
สามปี เพราะว่า
ดีมาก
ทำให้ดอกดอกทำให้ดอกออกดีแล้วก็ใบหนาใบเขียว ทำให้ต้นสมบูรณ์
อืม
คือดีตั้งแต่ตอนทำใบสะสมอาหารเลย
ใช่
ใช่
ตอนนั้นใช้ตลอดไหมหรือว่ามีตัวอื่นผสมด้วย
ใช่ตลอด
ใช่ตลอดแล้วก็อืมไม่ค่อยไม่ค่อยเด็ด
อย่างอื่นก็ นานๆผสมนิดหน่อย
เออ
อืมแต่หลักๆก็คือแมกม่าลาวาแล้วก็ผสมยาฆ่าแมลง
ใช่
ใช่
ตอนทำใบ
ใช่
เออ
ตอนนี้มีพวกเพลี้ยไฟหรือว่าลายแดงมากวนไหมตอนนี้
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอะเนาะ
ไม่มีกวนเลย
ไม่มี
ออกแบบนี้ทุกต้นไหม
ออกแบบนี้ทุกต้นไหม
ทุกต้นนะ
ไปดู
ไป
ต้องไปดู
อ่าอ่าต้องไปดู
ไปไปดูสักกัน
เออเดิน
ด้วยตาตัวเอง
พี่
เดิน
พี่นำหน้าเลย
เดินดูเองเลย
ออกทุกต้นเลยใช่ไหม
ใช่
ทุกต้นทุกต้น
เป็นเขาดูเนี่ย
นี่นะโอ้ไหนเข้าไปชี้เลยพี่
อ่า
เป็นแบบนี้ทุกต้นเลย
ต้นเนี่ย
มีต้นที่ไม่ออกบ้างไหมเนี่ย
ไม่มีอะ
ไม่มีอะ
ไม่มีเลยเหรอ
เออ
ต้นที่ไม่ออกไม่มีเลย
เหมือนกันหมด
เหมือนกันหมด ปีที่แล้วมีออกเลยต้นนี้
ไม่ออกเลยเหรอต้นนี้
อ่า
แล้วทำไมตอนนี้
ก็เป็นเพราะไอ้แมกม่าลาวา
แล้วทำไมมันออกเยอะจัง
ผมไม่รู้มันกัน
โอ้ย ปีที่แล้วไม่ออก ปีกี่กี่ปีต้นนี้นี่
เท่ากันแน่เนาะ
โหเท่ากันแน่หกปี
หกปี
เออ
ฟ้า
เออ
แต่ปีที่แล้วไม่มีสักดอก
ไม่มีอะ
ไม่มีอะ